สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงอาการประจำรุ่นนะครับของ Isuzu Mu-x นะครับ ปัญหาที่ว่านี้คือพวงมาลัยสั่นนะครับ ก็เพียงแค่ว่าเราก็เติมลมล้อยางนะครับ ทั้งสี่ล้อนะครับ ตามข้อแนะนำของทางบริษัทนะครับ ก็ดูที่ลาเบลนะครับ อย่างเช่น คันนี้ล้อขอบ ยี่สิบ นะครับ เขาให้เติมลมที่ประมาณ สามสิบ พี เอส ไอ นะครับ อันนี้ของผมก็เติมอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม พี เอส ไอ นะครับ ก่อนหน้านั้นผมเติมประมาณ สามสิบห้า สามสิบหก พี เอส ไอ นะครับ ทั้งสี่ล้อ อันนี้ก็เลยลดลงเหลือ สามสิบสาม ผลที่ได้นะครับ อาการดีขึ้นนะครับ อยากจะลองขับให้เห็นนะครับ แต่ว่า รถ บนถนนค่อนข้างเยอะครับ มันวิ่งไปไม่ถึงนะครับ นี่นะฮะ อันนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยนะครับ ก็ดีกว่าเดิมนะครับ ก็เป็นเทคนิคง่ายๆ โดยไม่ต้องไปเสียเงินนะครับ หรือของใครที่ ลองเติมลมแล้วตาม ตามป้ายชี้บ่งนะครับ ที่เขาแนะนำมาแล้วยังมีอาการอยู่นะครับ ก็ให้เราไปทำการ ถ่วงล้อใหม่นะครับ เฉพาะถ่วงล้อนะครับ ไม่ต้องไปตั้งศูนย์นะครับ ไปถ่วงจะถ่วงจี้หรือยังไงก็แล้วแต่นะครับ ก็ทำแค่ถ่วงล้อ ศูนย์ไม่ต้องตั้งนะครับ ถ้ารถไม่มีอาการ เวลาปล่อยมือแล้วกินซ้ายหรือกินขวานะครับ งั้นเราก็ไม่ต้องไปตั้งศูนย์ หรือพวงมาลัยนะครับ เวลาขับตรงๆนะครับ แล้วระดับพวงมาลัยอยู่ตรงๆแบบนี้นะฮะ อันนี้คือรถศูนย์ดีแล้วนะครับ อันนี้ก็ปล่อยมือนะฮะ รถไม่วิ่งกินซ้ายกินขวา ก็ศูนย์ดีแล้วนะครับ ไม่ต้องไปตั้งนะครับ หรือใครไม่สบายใจก็แล้วแต่นะครับ แต่ แต่โดยหลักการแล้วมันมันไม่ต้องตั้งนะครับ เพียงแค่ถ่วงล้อก็เพียงพอแล้ว แล้วก็ลมยางอย่าให้ต่ำกว่าที่เขา กำหนดไว้นะครับ ไม่งั้นมันจะมี ผลเกี่ยวกับอัตราสิ้นเปลืองนะครับ แล้วก็ลมยางที่เขาแนะนำมีผล ก็มีข้อดีอยู่อย่างคือรถมันนิ่มขึ้นนะครับ อยู่ที่ สามสิบ ถึง สามสิบสาม สามสิบสาม นี่ก็นิ่มนะครับ นิ่มกว่า สามสิบห้า ชัดเจนนะครับ รับ รับรู้อาการ ความนิ่มของรถที่ได้มาด้วยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็เป็นแชร์ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ